สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ Lazy Spoil สปอยสั้นฉบับคนขี้เกียจ วันนี้เราจะมาสปอยหนังผีอินเดียที่หลอนมากๆเรื่องหนึ่ง แล้วก็เป็นหนังที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูกันมากๆ มันอยู่ใน Prime Video นะคะ ซึ่งใครที่สมัคร Prime Video เอาไว้ เพื่อที่จะดู Red White and Royal Blue เนี่ย ก็ยังมีหนังเรื่องอื่นๆน่าดูบน Prime Video อีกนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทยอยแนะนำให้ได้ฟังกันค่ะ หนังผีอินเดียเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่า Chhorii จริงๆก็เป็นหนังที่ออกมาตั้งแต่ปี 2021 แล้วนะคะ แล้วก็เป็นหนังรีเมคมาจากหนังเรื่องมาราตี ซึ่งก็มีคนสปอยเอาไว้หลายคนแล้ว แต่เพราะว่าเราชอบหนังเรื่องนี้มากๆ ก็เลยอยากจะหยิบมาเล่าเอาไว้ในช่องของตัวเองด้วย ถ้าใครฟังไปสักพักแล้วอยากจะตามไปดูเนี่ย หนังมันจะมีจุดหักมุมอยู่ ก็อาจจะไม่ต้องฟังจนถึงช่วงจบก็ได้ค่ะ เรื่องราวก็มีอยู่ว่า ซากชิ NGO สาวสวยผู้ท้องได้ 8 เดือน กับเฮมันผู้เป็นสามี ต้องหนีเอาชีวิตรอดจากพวกทวงหนี้สุดโหด ที่ซ้อมเฮมันจนเลือดตกยางออก แล้วทั้งคู่ก็หนีไปอยู่ที่บ้านในชนบทอันห่างไกล ซึ่งบ้านเนี่ยก็เป็นบ้านของคนขับรถส่วนตัวของเฮมัน แต่ว่าความยุ่งยากมันอยู่ตรงที่บ้านหลังนี้อยู่กลางไร่อ้อย ซึ่งกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตามากๆ แล้วก็มีทางเดินแยกย่อยหลายสาย จนทั้งซากชิแล้วก็เฮมันเนี่ยหลงทาง หาบ้านเท่าไหร่ก็ไม่เจอสักที จนทั้งสองได้ไปเจอกับเวิ้งเล็กๆกลางไร่อ้อย ที่มีหุ่นไล่กาสูงๆอยู่ตัวหนึ่ง ซากชิก็เลยมีเซนส์ เราก็ชี้ไปที่ทิศหนึ่ง ซึ่งเป็นทิศเดียวกับที่แขนของหุ่นไล่กาชี้ไป แล้วก็ปรากฏว่าทางที่ซากชีชี้ไปเป็นทางที่ไปบ้านหลังนั้นจริงๆ ทั้งคู่ก็เลยไปถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ หลังจากเดินวนเวียนหากันอยู่นาน แล้วที่บ้านหลังนี้ก็มีคุณพี่บันโน ซึ่งเป็นเมียของคนขับรถส่วนตัวของฮีมัน นางก็ทำอาหารเลี้ยงดูปูเสื่อซากชีกับสามี แต่นางก็บอกซากชีว่าอาหารพวกนี้เราจะต้องรอให้ผู้ชายกินกันให้เสร็จก่อน ผู้หญิงต้องกินทีหลังผู้ชาย ซากชีก็เลยน่าเสีย เพราะว่าเธอเป็นผู้หญิงหัวสมัยใหม่ที่ไม่ยอมรับเรื่องความไม่เท่าเทียมทางเพศแบบนี้ เธอก็เลยแอบไปโวยวายกับสามีเบาๆว่าอาหารน่ะต้องกินพร้อมๆกันนะมันถึงจะอร่อย พวกบันโนกับสามีน่ะหัวโบราณเกินไป แล้วทีเนี้ยบ้านกลางไร่อ้อยมันไม่มีสัญญาณมือถือ แต่ว่าฮีมันน่ะจะต้องโทรหาเงินมาใช้หนี้ เพราะว่าไม่อย่างนั้นก็จะกลับบ้านในเมืองไม่ได้สักที เฮมันก็เลยต้องเข้าเมืองไปหลายวัน แล้วก็ทิ้งให้ซากชิอยู่กับบันโนที่บ้านกลางไร่อ้อยนั้น แล้วทีเนี้ยบ้านหลังเนี้ยมันก็มีอะไรแปลกๆอยู่ เพราะว่าหลังบ้านน่ะจะมีห้องห้องนึงที่มีรอยไหม้อยู่เต็มไปหมด แล้วก็ทั้งมืดแล้วก็ร้าง ซึ่งเวลาที่ซากชีเดินไปแถวๆห้องนั้นน่ะ คุณบันโนเธอก็จะมาคอยเรียก มาตามไม่ให้ซากชีเดินไปแถวหลังบ้าน แล้วมันก็จะมีเด็กผู้ชายตัวเล็กๆดำๆมายืนแอบดูซากชีตอนกลางคืนอยู่เรื่อยๆ จนวันหนึ่งเด็กผู้ชายพวกนั้นก็พากันมา3คน มาร้องเพลงแม่ทูลหัว แล้วก็ชวนซากชีเล่นซ่อนแอบ โดยที่มีเสียงเพลงกล่อมเด็กดังมาจากวิทยุเก่าๆเครื่องนึงที่ใครไม่รู้เอาไปวางไว้หลังบ้าน ทีนี้พอคุณพี่บันโนรู้เข้า ก็รีบสั่งห้ามไม่ให้ซากชีไปยุ่งกับเด็กผู้ชายพวกนั้น แต่ว่าซากชีก็ไม่เชื่อ เพราะว่าเธอบอกว่าเธอชอบเด็ก เธอก็เลยยังไปวิ่งเล่นกับเด็กๆพวกนั้น จนได้เจอกับผู้หญิงในชุดสารีสีแดงคนหนึ่งที่ออกมาวิ่งเล่นซ่อนหากับเด็กๆทั้ง3 คุณพี่บันโนก็เลยได้โอกาสเล่าให้ซากชีฟังว่าผู้หญิงชุดแดงนั่นน่ะชื่อสุนัยนี เป็นคนชั่วร้าย เป็นแม่มดที่ฆ่าสามีตัวเอง ซึ่งสามีของสุนัยนีก็คือพี่ชายของบันโนนั่นเอง แล้วสุนัยนีเนี่ยก็ยังพยายามมาล่อลวงลูกชายของบันโน จนทำให้เด็กๆติดสุนัยนีแล้วก็เอาแต่ขลุกอยู่กับสุนัยนีทั้งวัน จนทำให้บันโนไม่พอใจ แล้วสุดท้ายคนในครอบครัวก็เลยต้องฆ่าสุนัยนี ทั้งๆที่เธอกำลังตั้งท้องได้8เดือน แต่ว่าลูกชายทั้ง3ของบันโนก็ถูกสุนัยนีฆ่าตายไปด้วย แล้วตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ครอบครัวของบันโนก็มีคำสาปประจำตระกูลจากสุนัยนี ว่าเมื่อไหร่ที่ครอบครัวของบันโนมีหญิงท้อง8เดือน สุนัยนีก็จะมาทำให้พวกเธอผ่าท้องตัวเองเพื่อฆ่าเด็กแล้วก็ทำให้ผู้หญิงพวกนั้นตาย ทีเนี้ยพอซากชีรู้เรื่องเข้าก็เริ่มเกิดความกังวล แล้วก็พยายามจะหาทางหนีออกไปจากบ้านกลางไร่อ้อยนี้ แต่ว่าเธอก็หนีออกไปไม่ได้สักที เพราะว่าทางมันก็เวียนวนเวียนวนกลับมาที่เดิม ก็คือไอ้ตรงที่เป็นเวิ้งมีหุ่นไล่กานั่นแหละ ซึ่งซากชีได้ไปเจอกับราณีลูกสะใภ้ของบันโน แล้วเธอก็ได้เห็นว่าที่หน้าท้องของราณีมีแผลขนาดใหญ่ เธอก็เลยย้อนนึกกลับไปถึงสิ่งที่บันโนเล่าให้ฟัง ก็เลยเก็ตว่าราณีเนี่ยคงจะเคยถูกผ่าท้องมาก่อน แต่ว่าราณีเป็นคนที่ไม่ยอมพูดอะไรเลย ซากชีก็เลยไม่สามารถที่จะสอบถามข้อเท็จจริงอะไรได้ แล้วทีเนี้ยบันโนอยู่ดีๆก็มาไซโคซากชีว่าฉันรู้นะว่าลูกในท้องของเธอเป็นเด็กผู้หญิง ถ้าสามีของเธอเขารู้เข้าเขาจะต้องไม่เอาเด็กไว้แน่ๆ เพราะว่าเด็กที่จะได้รับการยอมรับจะต้องเป็นเด็กผู้ชายเท่านั้น ทีนี้ซากชีก็เลยเริ่มไม่ค่อยชอบบันโนแล้ว เพราะคิดว่าบันโนมีทัศนคติที่ไม่ดี พอเฮมันกลับมา ซากชีก็เลยบอกเขาว่าให้พาเธอกลับบ้านทีเธอไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว เพราะว่าบันโนเป็นคนแปลกๆน่ากลัว แต่ว่าทั้งคู่เก็บของแล้วก็หนีออกไปกลางดึก แต่เดินไปถึงแค่หน้าประตูบ้าน ก็ถูกคนขับรถของเฮมัน ซึ่งเป็นสามีของบันโน ตีหัวจนทั้งคู่สลบไป และพอซากชีฟื้นขึ้นมา เธอก็พบว่าตัวเองถูกจับมัดไว้กับเตียง แล้วบันโนก็บอกว่าพวกเขาจะเอาเธอสังเวยให้กับผีสุนัยนี เพื่อให้ลูกสะใภ้ของบันโนที่อยู่ในเมืองรอดตาย แล้วซากชิจะต้องถูกขังอยู่ในบ้านคนเดียว 3 วัน แล้วจากนั้นผีสุนัยนีก็เลยมาปรากฏตัวให้ซากชิเห็น จนเธอมีรอยฝ่ามือของผีสุนัยนีปรากฏอยู่บนหน้าท้อง เป็นการบอกว่าเดี๋ยวสุนัยนีจะมาเอาเด็กในท้องไป เพื่อเป็นการแก้แค้นครอบครัวของบันโนที่ฆ่าเธอตาย ซากชีก็เลยพยายามแก้มัดตัวเองจนสำเร็จ แล้วก็พยายามออกเดินสำรวจเส้นทางเวียนวนในไร่อ้อย ด้วยการเอาสาหรีมาวาง แล้วก็เดินไปสำรวจทุกแยกทุกซอยในไร่อ้อย แล้วก็กลับมาเขียนเป็นแผนที่บนสาหรีผืนนั้น แต่ว่าไม่ว่าซากชิจะเดินออกไปสำรวจไร่อ้อยกี่เส้นทางก็ตาม เธอก็ยังไม่สามารถหาเส้นทางที่จะพาเธอไปถึงถนนใหญ่ได้สักที ซากชิก็เลยต้องยอมแพ้ แล้วก็ต้องอยู่ที่ไร่อ้อยต่อไป ทีเนี้ยสุนัยนีก็เริ่มมาปรากฏตัวแล้วก็ทำให้ซากชิเห็นภาพหลอนต่างๆ ที่ตอนแรกซากชิก็หวาดกลัว แต่พอสักพักเธอก็เริ่มเข้าใจว่าสุนัยนีอาจจะต้องการให้เธอได้รู้ความจริงบางอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเองก็ได้ จริงๆเป็นคนใจดี เป็นคนที่ร่าเริง แล้วเธอก็กำลังตั้งท้องลูกสาว ซึ่งลูกชาย3คนของบันโนที่ชอบมาเล่นกับสุนัยนีก็ตื่นเต้นมากๆที่กำลังจะได้มีน้องสาว แล้วก็บอกกับสุนัยนีว่าพวกเขาจะช่วยเธอดูแลลูกสาวเอง จนกระทั่งบันโนเกิดริษยาขึ้นมาที่ลูกๆของตัวเองไปติดสุนัยนีมากกว่า จนมาเริ่มยุยงให้พี่ชายตัวเองเกลียดสุนัยนี แล้วพี่ชายของบันโนก็เลยพยายามที่จะมาเอาลูกสาวของสุนัยนีที่อยู่ในท้องไปบูชายันโดยการฆ่าสุนัยนี แต่ว่าสุนัยนีก็ไม่ยอม ทั้งคู่ก็เลยต่อสู้กัน แล้วระหว่างที่ทั้งคู่กำลังยื้อยุดฉุดกระชากกันอยู่ สุนัยนีก็ล้มลงไปทับสามีตัวเอง มีดที่เขาถืออยู่ก็เลยแทงเข้าอกตัวเองตาย บันโนดันมาเห็นเหตุการณ์เข้าพอดี ก็เลยรีบกล่าวโทษว่าสุนัยนีฆ่าสามีตัวเอง ทีนี้พวกผู้ชายในครอบครัวก็เลยจับตัวสุนัยนีมาจุดไฟเผา ซึ่งห้องที่ถูกจุดไฟเผาเนี่ยก็เป็นห้องที่อยู่หลังบ้านที่ซากชีกำลังอาศัยอยู่ในตอนนี้ สุนัยนีก็โดนไฟเผาลุกท่วมจนเจ็บปวดแสนสาหัส แต่ว่าเธอก็ยังอุตส่าห์คลอดลูกสาวออกมาได้ ซึ่งทารกเนี่ยก็ยังจะอุตส่าห์ถูกขโมยลงไปโยนทิ้งในบ่อน้ำของหมู่บ้าน ซึ่งถือว่าเป็นการบูชายัญ ให้ปีนั้นผลิตผลในไร่เจริญงอกงาม สุนัยนีที่บาดเจ็บสาหัส เพราะว่าถูกไฟคลอก ก็เลยกระโดดลงไปช่วยลูกในบ่อ ซึ่งมีศพเด็กทารกเพศหญิงมากมาย ถูกโยนลงไปในบ่อน้ำนั้นทุกปี แต่ว่าเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อลูกชายทั้ง3ของบันโน กระโดดลงไปในบ่อน้ำด้วย เพื่อที่จะช่วยแม่ทูลหัวของพวกเขา แล้วก็เด็กที่ถูกโยนลงน้ำ ทีนี้สุนัยนีกับลูกชายทั้ง3ของบันโน ก็เลยกลายเป็นวิญญาณที่สิงสู่อยู่ในบ้านแล้วก็ในไร่อ้อย นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แล้วสุดท้ายสุนัยนีในร่างไหม้เกรียมก็มาปรากฏตัวให้ซากชีเห็น แล้วเด็กๆลูกของบันโนก็ยื่นมีดให้ซากชีผ่าท้องตัวเอง เพื่อทำให้ลูกในท้องของเธอตาย แต่ว่าซากชีก็รอดมาได้ เพราะว่าเธอต่อรอง แล้วก็สัญญากับสุนัยนีว่า เธอจะเปิดเผยความจริงทั้งหมด ว่าสุนัยนีตายได้ยังไง แล้วก็อาชญากรรมความชั่วร้ายของครอบครัวบันโนให้ทุกคนได้รู้ ซากชีขอโอกาสกับสุนัยนีในฐานะแม่คนหนึ่ง สุดท้ายสุนัยนีก็เลยปล่อยเธอไป แล้วพอพวกบันโนกับเฮมันมาหาซากชีในวันที่ครบกำหนดที่ขังเธอไว้ในบ้าน พวกเขาก็เห็นว่าเธอรอดมาได้ ก็เลยอวยชัยให้พรซากชีกันใหญ่ ส่วนเฮมันก็พยายามจะพาซากชีกลับบ้าน แต่ว่าเธอกลับพยายามที่จะพูดเปิดโปงการกระทำอันชั่วร้ายของครอบครัวบันโน แล้วก็ทำให้คนพวกนี้ยอมรับผิดให้ได้ แต่ว่าเท่าไหร่เท่าไหร่พวกเขาก็ไม่ยอมรับผิด แถมยังกล่าวหาว่าซากชีถูกผีครอบงำ แล้วก็บอกว่าสุนัยนีตามมาฆ่าเมียของราชบี ซึ่งก็คือลูกชายของบันโน จนตายหมดทุกคนเลย เพื่อให้ตระกูลนี้ไม่มีทายาท แต่ซากชีก็บอกว่าราชบีต่างหากที่เป็นคนฆ่าปิดปากภรรยาของตัวเองทุกคน เพื่อให้พวกเธอไม่เอาเรื่องราวฆาตกรรมในตระกูลไปเล่าให้คนนอกฟัง แต่ว่ามีแค่ราณีที่รอดมาได้ เพราะว่าเธอปิดปากตัวเองเงียบไม่ยอมพูดอะไรเลย บันโนกับสามีก็เลยพูดจาข่มขู่ซากชิว่าให้หยุดพูดเดี๋ยวนี้ เธอเป็นผู้หญิงต้องรู้สถานะของตัวเอง จะมาพูดจามั่วซั่วไม่ได้ ซากชีก็เลยย้อนเข้าให้ว่า แล้วจะทำไม พวกเธอจะให้ราชบีลูกชายของเธอมาฆ่าฉันเหรอ เหมือนที่เขาฆ่าพวกผู้หญิงพวกนั้นใช่ไหม แล้วซากชีก็หันไปหาเฮมัน สามีของตัวเอง แล้วก็ถามเขาว่า เธอจะฆ่าฉันใช่ไหมราชบี เฮมันก็ตกใจที่ความจริงถูกเปิดเผย ว่าที่จริงแล้วเขาคือราชบี ลูกชายของบันโน ส่วนคนขับรถที่แท้แล้วก็เป็นพ่อของเขาเอง ราชบีหรือเฮมัน รู้ว่าลูกในท้องของซากชีเป็นผู้หญิง ก็เลยหาเรื่องล่อลวงเธอมาที่บ้านกลางไร่อ้อย เพื่อให้ผีสุนัยนีมาหลอกหลอน แล้วก็บังคับให้ซากชีผ่าเอาลูกในท้องของตัวเองออกมา เพื่อที่พวกเขาจะได้เอาเด็กหญิงไปสังเวยตามประเพณี เหมือนที่เคยทำกับลูกของสุนัยนี เพื่อให้ผลผลิตทางการเกษตรในปีนั้นๆดีขึ้น เมื่อซากชีแฉคนพวกนั้นเสร็จ เธอก็เดินออกมาสวยๆ แล้วก็ทิ้งมีดลงพื้น แต่ว่าราชบีก็ยังไม่ยอมแพ้ ยังเดินตามเธอมา แล้วก็หยิบมีดที่ซากชีทิ้งไว้ เดินตามหลังเธอไป แล้วก็ตรงเข้าไป หวังจะใช้มีดแทงซากชีให้ตาย แต่ว่าราณีเข้ามาขัดจังหวะซะก่อน ราณีใช้ขวานฟันราชบีจนตาย แล้วก็จัดการพวกบันโน จากนั้นทั้งราณีแล้วก็ซากชิก็เดินออกมาจากเขาวงกตไร่อ้อยได้อย่างง่ายดาย เพราะว่าไม่มีผีสุนัยนีมาบังตาเส้นทางอีกต่อไป แล้วหญิงสาวทั้งคู่ก็พ้นจากทั้งคำสาปของครอบครัวบันโน แล้วก็พ้นจากคำสาปของสุนัยนี จบแล้วนะคะกับการสปอยหนังผีอินเดีย Chhorii หนังผีเรื่องนี้จริงๆแล้ว ผู้กำกับซึ่งเป็นผู้ชาย เขาต้องการที่จะสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาการใช้ความรุนแรงกับเด็กแล้วก็ผู้หญิงในประเทศอินเดีย แล้วก็ในสังคมโลกด้วย เพื่อให้ทุกคนได้ตระหนักถึงปัญหาที่มีเพิ่มขึ้นทุกวัน แล้วก็ยังต้องการที่จะส่งเสริมความเท่าเทียมของผู้หญิงอีกด้วย ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังค่ะ